สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวของต่างๆทั้งหมดนะ อีเมื่อวานก็ได้เป็น English Base แพ็กเกจยังอยู่ครบนะ ไม่มีตำหนิ แพ็กเกจไม่ยับ ส่วนของแถมจากร้านพี่บุ๋มนะคะ ก็จะเป็น นี่ของแถมแบบ อลังการเพลิดเพลินมาก แล้วก็อีเมื่อวานลงคลิปแล้วแต่ว่า ไม่ได้ มันอัปโหลดไม่สำเร็จอะคลิปเสีย แล้วต่อมา วันนี้ก็สั่งก็ได้ของพี่บุ๋มอีกแล้วเป็น rare item มากๆนะคะ เป็นนี่ ปี 2008 นะ ก็เก่าตามสภาพอะนะดู แต่เรื่องความ slow ของมันอย่าพูดเลยนะคะ slow มากๆ เนื้อบางเบาสุดๆนะ English Base นะมันก็จะเนื้อแบบ เนื้อมันไม่หนาเท่าไอ้ soft rose base แล้วของแถมของพี่บุ๋มก็มาอีกแล้วนะจ๊ะ เป็น ของแถมควิชชอยข้าวโพดนะ ลายเส้นก็มีนะคะ ตอนนี้จะยังไม่ขายอะไรทั้งนั้นนะ ชอบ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  ต่อไปของแถมเป็นของแท้อีกแล้ว เป็น ถ้วยไอศครีมคิตตี้นะ สีชมพูด้วย รู้ใจเราจริงๆ slow นะ แต่ slow นิดหน่อย ชอบกลิ่นหอมมาก กลิ่นมันยาง นี่กลิ่นก็หอม หอมน้ำหอมอ่ะ กลิ่นหอมเหมือนขนมเค้ก เอ้ย ขนมแบบขนมอะไรทั่วไป กลิ่นหอมเหมือนขนมปังนะ ต่อไป ซื้อจากร้านพี่คนหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวเราทิ้งใต้คลิปไว้นะ ใต้คลิปไว้ในนี้ เป็น ปี 2008 นะ นี่ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ <coughs> ปี 2012 นะคะ นี่ ใกล้ๆไปใกล้ๆไป นี่อ๋อ อ่ะ เขาจะบอกว่าตัดโดนเงินอะตำหนิ ที่คอนะ บีบตูดซะเลย พูดมาก ชอบมาก ชอบไอ้ตัวนี้ด้วยนะ วิสโลมาก ตัวนี้ก็ ชอบแบบ แต่ตำหนิก็ตามสภาพอะนะเนาะ ก็ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย